ควายควายนักฟิสิกส์มาดูนี่ให้หาความยาวคลื่นถ้าคลื่นมีอัตราเร็วสองร้อยเมตรต่อวินาทีอย่างนี้ปุ๊บเขาบอกให้หาอะไรหาความยาวคลื่นหาแลมด้านักเรียนมาปุ๊บโอ้มีกราฟมาด้วยโอ้ยง่ายครับจารย์ข้อนี้ง่ายดูนี่ลากมาเลยปั๊บนี่เห็นไหมนี่ครบลูกคลื่นพอดีนี่ตอบเลยสิบแลมด้าเอ้ยสิบเมตรนี่แลมด้าเท่ากับสิบเมตรมึงทำงี้เนี่ยกูบอกเลยควายควายไม่ธรรมดาควายจัดจัด <laughs> โอเคมาดูทำไมมันถึงผิดนะไม่ได้นะทำงี้ไม่ได้นะโอเคขอลบตัวนี้ก่อนอืมทำงี้นี่มึงควายควายจัดๆเลยเพราะเวลาเราดูกราฟอย่างนี้เนี่ยเราต้องดูที่แกน x มันก่อน ที่แกน x มันเนี่ยมีหน่วยเป็นอะไรอันนี้มีหน่วยเป็นเวลาถูกปะมีหน่วยเป็นวินาทีซึ่งกราฟเวลาเขาให้มันเนี่ยมันจะได้ออกมาเป็นสองอย่างอย่างนี้ดูดีๆนะมันจะได้สองอย่างแบบนี้ คือเวลาเขียนเนี่ย ถ้ามันเป็นตัวนี้ ถ้ามันเป็น x เป็นการกระจัดออกไปเนี่ยมันถึงจะได้เป็นความยาวคลื่นแต่ถ้าเขาเขียนเป็นตัวเวลาตัวนี้ตัววินาทีอย่างเงี้ยมันจะได้ออกมาเป็นคาบพอมันได้ออกมาเป็นคาบปุ๊บมึงจะมาวัดโอ้นี่ได้สิบคาบสิบแลมด้าเท่ากับสิบเมตรอย่างนี้มึงควายนะครับอย่าทำไม่ได้นะครับซึ่งข้อนี้เนี่ยเวลาทำเนี่ยเราต้องได้ออกมาสิบนี่คืออะไรคาบเท่ากับสิบวินาทีดังนั้นเวลาเราไปแทนโจทย์ปุ๊บนี่เราต้องได้อย่างนี้ เราต้องใช้สูตร v เท่ากับ f lambda หรือเท่ากับ lambda ส่วน t ถูกไหมแล้วก็แทนค่าเข้าไปนี่สองร้อยเมตรต่อวินาทีของ v ตัวนี้แล้วก็แทนค่าของคาบเข้าไปสิบจากสิบเนี่ยย้ายไปคูณก็ตอบเป็น สองพัน เมตรนะครับไม่ใช่เจอกราฟอะไรก็แล้วแต่มึงเป็น lambda lambda อย่างเดียวไม่ได้นะมันเป็นคาบก็ได้จำเอาไว้